ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดเซ็ตป๊อปคอร์น Fast and Furious เก้า จากค่ายเมเจอร์กันนะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นถังป๊อปคอร์นเครื่องยนต์ วี แปด บัคเก็ต ขนาด หนึ่งร้อย ออนซ์ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ครับ ไอตัวลิ้นเร่งจะไม่สามารถเปิดปิดได้นะครับ ส่วนวัสดุจะทำมาจากพลาสติก สายพานจะทำมาจากวัสดุยาง สามารถยืดหยุ่นได้ ตัวลูกรอกสามารถหมุนได้ จะมีน็อตสามตัวยึดติดอยู่นะครับ ด้านข้างเครื่องจะมีอักษรคำว่า วี แปด Super Charge ตัวดำคือ แปด สูบนะครับ สอง สี่ หก แปด ส่วนฝาเปิดจะอยู่ด้านบนนะครับ ที่เห็นด้านข้างเครื่อง ภายในจะโล่งทั้งสองข้าง จึงสามารถบรรจุป๊อปคอร์นได้เยอะ ด้านหลังก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อไปเรามาดูด้านล่างกันบ้างนะครับ ด้านล่างจะเป็นพื้นสีดำ จะมีน็อตอยู่แปดตัว สามารถขันออกได้ ตรงกลางจะเป็นโลโก้เมเจอร์ซีนิเพล็กซ์ลิขสิทธิ์แท้นะครับ ต่อไปจะเป็นแก้วเกียร์ Fast Nine ขนาด สามสิบสอง ออนซ์ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ตัวแก้วจะเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่สแตนเลสอย่างที่คิด มีหลอดมาให้ด้วย ตัวแก้วจะเป็นสีออกโครเมียม จะมีโลโก้ Fast and Furious Only in Cinema สกรีนทับทั้งสองข้าง ตรงนี้จะออกแบบมาคล้ายคลึงกับหนัง น็อตด้านบนสามตัวจะเป็นน็อตทิปนะครับ ไม่ใช่น็อตจริง หัวเกียร์ด้านล่างเหมือนกันครับ จะออกแบบมาคล้ายๆกับหนัง ซึ่งคันเกียร์นี้เราสามารถเข้าเกียร์ได้ทั้งหกเกียร์เลยนะครับ หัวเกียร์ด้านบนจะมีเลขกำกับอยู่ ส่วนการเปิดฝานะครับ ให้เราจับที่กระปุกเกียร์กับแก้ว แล้วดึงกระปุกเกียร์ออก ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเบาฝากระปุกเกียร์ไม่ใช่เกลียวหมุนล็อกนะครับ วิธีใส่แค่ประกบเข้าไป จะมีเสียงถ้าเราใส่เข้าล็อก วิธีจับกรณีเราใช้งาน ไม่แนะนำให้จับที่ฝากระปุกเกียร์ ให้จับส่วนที่เป็นแก้วจะดีกว่านะครับ ชุดแก้วเกียร์ Fast and Furious เก้า ราคา สองร้อยสิบ บาท และชุดถังป๊อปคอร์นเครื่องยนต์ วี แปด บัคเก็ต ราคา สามร้อยสิบ บาท สามารถเป็นเจ้าของได้ที่โรงหนังเมเจอร์ทุกสาขา หรือสั่งผ่านไลน์แมนเนื่องจากสถานการณ์ไม่ค่อยอำนวย สินค้าล็อตใหม่เพิ่งเข้ามา ก่อนหน้านี้สินค้าล็อตแรกสั่งซื้อไม่ทัน หมดเกลี้ยงเลยนะครับ อะไรมันจะขายดีขนาดนั้น ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ